และในช่วงนี้นะคะเราจะไปกันที่คุณพงศกรมหาปริยะค่ะหมายข่าว SME คืนนี้ไปพบกับแม่บ้านเงินล้านจากงานไอทีพงศกรค่ะ
ช่วง New SME โดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับ New SME วันนี้พาท่านผู้ชมมาตามหาแม่บ้านคนหนึ่งนะครับ แต่เธอไม่ใช่แม่บ้านธรรมดา วันนี้เธอผันตัวมาเป็นครูสอนไอทีแล้ว เดี๋ยวเราไปคุยกับเธอกันเลยดีกว่าครับ
เจเริ่มจากอาชีพเสริมสวยครบวงจรนะคะ นวดแผนไทยครบวงจร เพ้นเล็บครบวงจร แล้วก็ทำข้าวครบวงจร อันนี้ก็ ถ้าตีเป็นเงินก็5-6 แสนนะคะ แต่เพิ่งมาเอาดีได้ก็ไอ้คอมพิวเตอร์นี่แหละค่ะ
แม่บ้านเต็มตัวที่ย้ายตามสามีไปทำงานในต่างแดนเมื่อกลับมาเมืองไทยเกิดความคิดอยากหารายได้ใช้ส่วนตัวจากเวลาว่างที่มีเหลือเฟือ1 ปีของการมุ่งมั่นศึกษาระบบไอทีอย่างจริงจังด้วยตัวเองทั้งทางหนังสือ YouTube และเว็บไซต์ต่างๆทั้งในไทยและต่างประเทศทำให้ความรู้ที่เคยมีเป็นศูนย์ทำเป็นเพียงแค่เปิดปิดสวิตช์คอมพิวเตอร์ได้กลายมาเป็นการสร้างผลงานโซเชียลมีเดียให้กับร้านค้าของเพื่อนที่เคยเป็นแม่บ้านเหมือนกันจะขายของได้หลักพันตอนนี้ขายได้เป็นหลักล้านนะครับ
เพื่อนเจขายน้ำพริกหรือขายกระเป๋าเป็นนมเป็นเนมอะไรอย่างเงี้ยหรือขายไส้องไส้อั่วเนี่ยเจก็ไปชอบช่วยเขาโปรโมทช่วยเขายิงโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเรียนรู้อยู่เสมอทำให้เข้าถึงหัวใจสำคัญของการค้าขายออนไลน์ซึ่งนั่นก็คือการทำให้กิจการของเราง่ายต่อการค้นพบผ่านเครื่องมือการค้นหาหรือ Search Engine ระดับต้นๆอย่าง Google ให้ได้ทั้งระบบ โดยอาศัยโซเชียลมีเดียนั่นเองครับ ธุรกิจที่สามารถสร้างระบบโฆษณาครบวงจรด้วยตัวเองจะทำให้โฆษณาเข้าถึงลูกค้าเป้าหมายได้มากโดยใช้ค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์ช่วยลดต้นทุนได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ
อะไรพวกนี้ทุกอย่างของฟรีหมดถ้าเกิดเราใช้ก็เป็นนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์เลย ต่างประเทศฝรั่งพัฒนาระบบมหาศาลกี่ล้านกี่ล้านเขาพัฒนาให้เราใช้ฟรีๆอะแล้วเราไม่ใช้อะค่ะหรือใช้แล้วเสียตังค์อะค่ะลองใช้แล้วลองได้ตังค์ดูสิคะเราจะมีความสุข
เพราะความเป็นคนชอบสอนและอยากให้คนมีอาชีพสร้างรายได้เหมือนกันประกอบกับการถ่ายทอดด้วยวิธีที่สามารถเข้าใจได้ง่ายทำให้คนที่ไม่มีความรู้ด้านไอทีเลย มีความสนใจติดต่อเข้ามาขอเรียนจากคนไม่กี่คนบนโต๊ะทานข้าวจนปัจจุบันกลายเป็นห้องเรียนแล้วครับ
เราจะถามตัวเองว่าจะสอนพี่คนนี้เจ๊คนนี้ได้ยังไงให้เขากลับไปให้ได้แล้วเอาความรู้กลับไปอายุน้อยกว่าเราจะมองว่าเขาจะมีความรู้ได้ยังไงจะโตยังไงถ้าลุงลุงมาเลยเอ๊ะลุงจะกลับไปได้จนจะเครียดไหมเพราะเรื่องของไอทีมันลำบาก
ภายในเวลาเพียงปีครึ่งเท่านั้น มีผู้เรียนนับพันเข้ามาหาความรู้จากที่นี่ จากเดิมเป็นเพียงกลุ่มแม่บ้าน ได้เพิ่มเป็นเจ้าของกิจการกว่าครึ่ง เพราะหลักสูตรจะเพิ่มตามการค้นคว้าหาเครื่องมือเครื่องใช้ฟรีจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอยู่เสมอ
ตอนนี้ 13 ค่ะกำลังพัฒนาไปถึง 20 เลย พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าไอทีมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
วันนี้ต้องขอขอบคุณธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ ที่พาเรามาค้นหาแรงบันดาลใจดีๆ และก็แนวคิดทางธุรกิจ SME ครับผม